สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูปาเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วย ต้นไม้ที่รักค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีเพลงต้นไม้มาให้เด็กๆได้ฝึกร้องกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาท่องตามคุณครูก่อนทีละวรรคนะคะ ต้นไม้ปลูกไว้ ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเรา เก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม้ผลปลูกดี ได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอย บำรุงไว้ไม่ละเลย ค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะร้องเพลงต้นไม้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ฟังกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเรามาฝึกร้องกันทีหลังนะคะ ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม้ผลปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาร้องพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มเลยค่ะต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม้ผลปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปดูส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือส่วนใดของต้นไม้เอ่ย เก่งมากๆค่ะ และนี่ก็คือรากนั่นเองค่ะ และรากนะคะก็มีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ค่ะ นี่คือส่วนใดของต้นไม้คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นก็มีหน้าที่ชูกิ่งก้าน ใบ แล้วก็ลำเลียงอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบต่อไปกันเลยค่ะ นี่คือส่วนใดของต้นไม้นะ เด็กๆลองทายดูสิคะ เก่งมากค่ะ และนี่ก็คือกิ่งและก้านนั่นเอง กิ่งและก้านนะคะ ก็จะมีหน้าที่ชูก้านใบของพืชนะคะ ให้ได้รับอากาศและแสงแดดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบต่อไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ รูปนี้คือส่วนใดของต้นไม้คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือใบนั่นเอง ซึ่งใบไม้นะคะ ก็จะมีหน้าที่สังเคราะห์แสงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบอันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆคะ ลองดูกันสิคะว่านี่คือส่วนใดของต้นไม้เอ่ย เก่งมากๆค่ะ และนี่ก็คือดอกไม้นั่นเอง ซึ่งดอกไม้นะคะก็จะมีหน้าที่สืบพันธุ์ขยายพันธุ์ให้เกิดต้นไม้ต้นใหม่ๆขึ้นมาค่ะ เอ๊ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือส่วนประกอบใดของต้นไม้คะ ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือผลนั่นเอง ซึ่งผลนะคะก็จะมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดนะคะ ใช้ในการขยายพันธุ์ได้ค่ะ เวลาเด็กๆทานผลไม้นะคะ เด็กๆก็จะเจอเมล็ดอยู่ในผลไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งเมล็ดนั้นสามารถขยายพันธุ์ได้เป็นต้นไม้เกิดขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ และกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆไปสำรวจต้นไม้บริเวณรอบๆบ้านของตัวเองนะคะ ว่ามีต้นใดบ้างนะคะ เด็กๆถ่ายคลิปหรือรูปภาพส่งเข้ามาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในห้องไลน์ห้องนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย